I am unwritten, can't read my mind. I'm undefined. I'm just beginning.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คนที่ขับรถนะคะ โดยเฉพาะคนที่ขับรถในกรุงเทพนั้นต้องคำนวณเรื่องของเวลาให้ดีค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะก็อาจจะต้องไปนั่งเซ็งเพราะว่ารถติดอยู่ได้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยจะเป็นใจเลยค่ะ ฝนตกลงมาบ่อยน้ำก็ท่วมขังนะคะ บางทีพอไปเจอน้ำขังแบบนี้ก็อาจจะทำให้เครื่องเสียหรือว่าเครื่องพังได้เลยนะคะ วันนี้กู๊ดก็เลยมีวิธีค่ะในการตัดสินใจเวลาเจอกับน้ำท่วมขังว่าจะไปต่อดีหรือไม่ค่ะ
No one else, no one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken. Live your
เมื่อไม่นานมานี้นะคะ กรุงเทพของเราก็ต้องเจอกับปัญหาฝนตกหนักค่ะทำให้กรุงเทพนั้นนะคะ มีน้ำท่วมขังอยู่บนถนนเป็นจำนวนมากค่ะ และนี่นี่เองนะคะที่เป็นสาเหตุให้หลายคนค่ะ พยายามหาเส้นทางใหม่ ขับเลี้ยวเข้าไปในซอยก็มีนะคะ บางทีก็ไปเจอฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมขังมากกว่าเดิม หรือว่าน้อยกว่าเดิมก็แล้วแต่เส้นทางที่ไปกันนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทำให้มีรถหลายคันเลยนะคะ เครื่องดับไปค่ะหรือว่าบางครั้งนะคะก็อาจจะถึงขั้นเครื่องพังได้เลยทำให้ต้องเสียสตางค์ไปซ่อมอีกนะคะ วันนี้กู๊ดก็เลยมีวิธีค่ะ แนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรค่ะ เมื่อเจอกับน้ำท่วมขังค่ะ
This is what I wanna be. Suddenly I see, why the hell it means so much.
อันดับแรกพยายามเลือกดูเส้นทางที่จะใช้รถสาธารณะพวกรถไฟฟ้าหรือว่าถนนที่สามารถตัดไปเส้นทางอื่นได้เผื่อไว้ก่อนค่ะ แต่ถ้าบังเอิญเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องขับรถไป และให้ฟังรายงานข่าวว่าน้ำท่วมขังบนถนนบนเส้นทางที่จะไปหรือเปล่า และเขาบอกว่าระดับน้ำสูงมากน้อยเท่าไหร่ จะขับลุยได้ไหม
Makes you feel warmer when you
ถ้าความสูงของน้ำ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ก็จะประมาณขอบฟุตบาทตามถนน ซึ่งระดับน้ำในขณะนี้รถเล็กหรือว่ารถเก๋งรถกระบะยังสามารถวิ่งได้ โดยอาจจะมีน้ำกระเพื่อมอยู่ใต้ท้องรถ
Why the hell it means so much?
ถ้าสูงอีกหน่อยในระดับ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ก็เท่ากับขอบประตูของรถเก๋ง ซึ่งระดับน้ำขนาดนี้ รถเก๋งจะไม่สามารถวิ่งได้แล้ว เพราะท่อไอเสียนั้นจะจมอยู่ในน้ำตลอดเวลา แต่รถขนาดใหญ่อย่างรถเมล์หรือว่ารถกระบะยกสูงก็ยังพอวิ่งได้ค่ะ
She makes me feel like I could be a
แต่ว่าถ้าสูงเกินกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร หรือเท่ากับครึ่งเมตรขึ้นไป งดการใช้รถหรือการเดินทางเถอะค่ะ
Be the power to give, the power to see, yeah, yeah. She got the power to be, the power to give, the power to see, yeah.
ถ้าเราสังเกตดูนะคะ เราก็จะรู้ค่ะว่าฝนนั้นนะคะ มักจะตกบ่อยกว่าแล้วก็มากกว่าหน้าฝนปีอื่นๆเลยล่ะค่ะ อันนี้นี่เองนะคะ ก็เลยทำให้ถนนนั้นกลายสภาพเป็นคลองได้ง่ายๆ และในเวลาแป๊บเดียวเองค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก่อนจะออกจากบ้าน ก็ควรจะตรวจสอบพยากรณ์อากาศให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และก็ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ คุณผู้ชม กู๊ดเป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ
Why the hell it means so much to me? Oh, yeah, yeah. Suddenly I see.